สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่หมู่บ้านพิบูลย์ทรัพย์เลียบวารี 27 นะคะ รีโนเวทใหม่ทั้งหลังนะคะ หลังนี้เนื้อที่ 38 ตารางวา 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องรับแขกค่ะ หน้าบ้านมีที่นั่งจิบกาแฟชิลๆตากอากาศรับลมด้วยค่ะ ในส่วนของในบ้านเราก็ออกแบบ built-in ให้สวยงามนะคะ เฟอร์นิเจอร์ที่เห็นเราก็แถมให้ฟรีไปเลยค่ะ ก็จะเป็นในส่วนของห้องนอนนะคะ กว้างขวางน่าอยู่มากค่ะ ต่อไปก็จะเป็นห้องนอนห้องที่ 2 นะคะ ในส่วนของห้องน้ำสุขภัณฑ์เราก็เปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดนะคะ ทั้งสองห้องไปเลย พื้นกระเบื้องเราก็เปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหลังนะคะ เป็นกระเบื้องแกรนิโตอย่างดี หลังนี้ราคาจะอยู่ที่ 2,550,000 บาทนะคะ